All New Mitsubishi Triton Ultra เกียร์ออโต้ไฟหน้า LED รอยขนาด 18 นิ้วขนาดยางที่ 2560 R18 กล้องมองข้ามด้านข้างความมาคู่กับกล้องมองภาพรอบคัน ปรับเบาะด้วยระบบไฟฟ้าแบบทิศทางพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ 3 ก้าน ควบคุมระบบต่างๆที่พวงมาลัยที่เดียวหน้าจอขนาด 9 นิ้ว แอร์ระบบออโต้แยกอุณหภูมิซ้ายขวา กุญแจ push start พร้อมแท่นชาร์จ wireless charger คอนโซลกลางที่สวยหรูขึ้น ตัวรถกว้างขวางใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนั่งสบายขึ้น กันชนท้ายมีไว้ขึ้นลงได้สะดวกสบาย พร้อมเซ็นเซอร์กะระยะจอดด้านหลัง 4 จุดเชิญชวนท่านมาทดลองขับได้ที่มิตซูไทยดาสาขานครนายกนะครับ มากันเยอะนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมเซลเอนะผมที่เอจะพามาชมเป็นตัว All New Mitsubishi Triton ครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นตัว Prime เกียร์ออโต้นะครับผมราคาเข้าตัวที่ 938,000 บาทผมดูว่าครับคันนี้ครับมีออปชันอะไรที่แตกต่างจากตัว Ultra บ้างผมเดี๋ยวดูก่อนเลยครับผมตัวด้านหน้าครับผมจะเหมือนกันทั้งหมดครับตัวกระจังหน้าใหญ่ขึ้นนะครับผมระบายความร้อนได้ดีนะผมไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะผมแยกเป็น 3 ดวงนะครับตัวนี้ครับก็ไฟแบบใหม่นะผมพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านข้างนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับได้ล้อแม็กที่เล็กลงกว่าตัว Ultra นะผมที่ผมรีวิวไปนะครับ อันนี้จะได้ล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะครับ ขนาดยางที่ 265 65 R17 นะครับผมก็จะได้ตัวยางที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูออปชันภายในนิดนึงนะครับ นะครับ ตัวนี้ครับเดี๋ยวผมเริ่มจากเบาะเลยครับ ตัวนี้ครับได้เป็นเบาะปรับแบบ manual นะครับ ผมก็จะแตกต่างกับตัว Ultra นะครับ ยังคงได้ตัวเบาะหนังอยู่นะครับผมพร้อมกับการเดินด้ายที่สวยงามแล้วก็สปอร์ตนะครับผม มาดูที่ข้างประตูนะครับ ตัวนี้ก็ได้ที่เปิดแบบสปอร์ตเหมือนตัวท็อปเลยนะครับ นี่ครับ ซึ่งนี้ก็เป็นตัวรองท็อปนะครับผมตัวปรับกระจกนะผมต่างๆด้านข้าง ล็อกกระจกครับก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ตัวพวงมาลัยครับผมก็ได้มัลติฟังก์ชันนะผมแบบ3ก้านหุ้มหนังมาเหมือนกันนะครับ พร้อมกับตัวฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงต่างๆควบคุมหน้าจอแล้วผมก็อยู่ที่พวงมาลัยนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมตอนนี้ก็ได้หน้าจอขนาด 9 นิ้วนะผมทัชสกรีนนะครับ ตัวนี้ได้เพียงแค่กล้องมองหลังครับจะไม่มีกล้องรอบคันนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นระบบแอร์ออโต้แล้วผมแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้เหมือนกันกับตัวท็อปเลยนะครับ ปุ่ม push start นะครับอยู่ที่คอนโซลกลางตรงนี้นะครับผมพร้อมกับตัว ชาร์จแบตนะครับผมช่อง USB ให้ 2 ช่องนะครับ2แบบ 2 พอร์ตนะครับผมตอนนี้ยังได้ตัวช่อง wireless charger ด้วยนะครับพร้อมกับเกียร์ออโต้ตัวนี้นะครับผมคอนโซลกลางก็สวยสปอร์ตเหมือนกันนะครับตัวนี้ครับจะไม่ได้ตัวกระจายลมหรือว่าตัวหมุนเวียนอากาศที่บนหลังคานะครับผมถ้าตัวที่จะมีจะเป็นตัว Ultra หรือตัวท็อปสุดนั่นเองนะครับ โอเคครับมาดูที่ด้านท้ายนะผมไฟท้ายก็ยังในสปอร์ตครับทรงใหม่นะครับตัว T-Touch นะครับก็ไฟแบบ LED นะผมตัวกันชนท้ายตัวนี้ก็ติดตั้งจากโรงงานเหมือนกันนะครับแต่ข้อแตกต่างคือตัวนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์นะครับผมนี่นะครับตัว Prime จะไม่มีเซ็นเซอร์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับไม่เหมือนตัวUltra นะครับแต่ว่ายังคงได้ตัวกล้องมองภาพด้านหลังอยู่นะครับพร้อมกับตัวล็อกกุญแจภาษาไทยด้วยครับตรงนี้นะครับโอเคนะครับผมท่านไหนครับชื่นชอบคลิปแบบนี้ครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามไว้ชอบรถรุ่นไหนนะครับโปรไหนก็สอบถามเองและเอจะมีโทรศัพท์แล้วก็ ID Line ทิ้งไว้ใต้คลิปนะผมตอนนี้เอต้องขอจบคลิปไว้นี้ก่อนไว้เจอในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ